นี่มัน คอมสุดเท่ของเรานี่นะ โอ้ยอือหือ มันคำนี้มันจริงๆอือหือนี่แน่ไอ้ซอมบี้โง่เออเออเออ เออ เอ๊ะ นี่มัน คอมสุดเท่ของเรานี่นะ อืม เอาเลยครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองBOATKUNG Channel นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod คอมพิวเตอร์สุดเจ๋งนะครับผมแล้วก็เก้าอี้สุดน่ารักที่ผมได้นั่งอยู่ตอนนี้นี่ครับผมนะแล้วก็มีคอมมีเอ่อคีย์บอร์ดแล้วก็ what the fuck หรือวางเมาส์อืมแล้วก็คอมพิวเตอร์สุดเจ๋งนะฮะแล้วก็มีโอ้มีไมค์ด้วยแล้วก็มี Minecraft คอมพิวเตอร์สามจอนั่นเองอ่าแล้วก็มี creeper อ่า ก็ mod นี้ก็จะมี อันนี้ปรับนี้อ่ะโอเค ไปข้างนอกกันดีกว่า อืม อ่าเรามาดูนี้ดีกว่านะ ส่วน mod ที่เราต้อง ส่วนที่ mod ที่ผมจะรีวิวคือ mod นี้นะครับผมนะฮะ ไอ้พวกนี้เป็นไข่นะฮะซึ่งมันเป็นไข่เก้าอี้นั่นเองมันไม่ใช่ไข่พวกซอมบี้อะไรอย่างงี้นะแต่เป็นไข่เก้าอี้เนี่ยผมจะผมจะอ่าทำให้ดูนะอ่า ตัวหนึ่งนะประมาณนี้ โอเค อ่าแล้วก็จะมีแบบนี้ดูนะนี่จะเป็นเก้าอี้พวกนี้ทุกคน โอ้ พระเจ้า มันจะแบบเป็นเก้าอี้แปลกๆหน่อยนะฮะเฮ้ยเก้าอี้น่ารักจังเลย <laughs> สู่เก้าอี้มันโคตรน่ารักนะทุกคนนะ อ่า นี่อะไรเฮ้ย mod นี้ mod อะไรไม่รู้นะโอเคแต่ผมจะเก็บ mod นี้ก่อนนะ mod นี้ก็จะมีไมค์แล้วก็ไมค์เล็กๆน้อยๆนะผมไมค์สีชมพูแล้วก็เก้าอี้นะแล้วก็เอ่อคอมพิวเตอร์เล็กๆน้อยๆนะผมดูดิ อ่าประมาณนี้ในส่วนอันนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับผมเป็นโต๊ะโต๊ะวางวางคอมเรานั่นเองนะนี่จะวางให้ดู ไหนวะ อ่าประมาณนี้ทุกคน ตรงนี้อ่ะ เราสามารถวางให้เป็นโต๊ะใหญ่ได้นะ อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค ก็ อย่างนี้อ่าประมาณนี้อ่า ก็นี่นี่อ๋อชิบหาย อ่านี่ทุกคนมันกลายเป็นโต๊ะใหญ่ได้ทุกคนแต่ตัวนี้ไม่สวย อ่า ปุ๊บอ่าโอเค อ่ะ what the fuck อะไรวะเนี่ย อ่าประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ออกไป ส่วนเราจะวางคอมแล้วทุกคนฮะ วางคอม ไปเลยนี่ไงทุกคนว้าวโคตรเจ๋งนะทุกคนโอ้แล้วก็วางอะไรอีกวะ มีวางไม้นะทุกคน เอ่อวางไม้วางไม้ อ่าตรงนี้ออกไปก่อนก็ได้ อ่ะ แล้วก็วางอันนี้เพิ่มเนาะ เฮ้ยไม่สิ แล้วก็เงี้ยถูกแล้วนั่นหนึ่งนะ เอ่อ โอเคประมาณนี้ เอา ปุ๊บอ่าโอเคแล้วเราแค่ทุบคอมออก เดี๋ยวก็วางไว้ตรงนี้ what the fuck อ้าว โอเคประมาณนี้ถึงก็เป็นไม้นะทุกคนนะ ปุ๊บอ่ามันก็เป็นไม้ได้แล้วทุบออก ไม้ต้องตั้งอย่างนี้เอา อ่ะเอาไม้นี้ก็ตั้งได้นะทุกคนประมาณนี้นะฮะ แบบโคตรเจ๋งนะโอเคอย่างนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็จะมีอะไรอีกไหม เอ่อ เอาคอมพิวเตอร์แล้วกันแล้วทุกคน เนี่ย นี่คืออะไรเนี่ยไอ้พวกนี้จำไม่ได้นะมันคืออะไรวะ เว้ย อืม โอ้โหมันเป็นแบบเก้าอี้นั่นเองทุกคนทุกคนก็มาลองดูกันได้นะอ่านี่ก็เป็นเก้าอี้ที่ผมใช้นะทุกคนแล้วก็เป็นหูฟังเยอะแยะนะไหนวะ What the fuck ฝนตกเอาล่ะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า คอมหรือว่าพวกนี้นะทุกคนก็จะลองอย่าลืมอย่าลอง ก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันได้นะทุกคนนะอ้าวขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ ว้าวมันช่างน่ารักเหลือเกินนะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บ
<coughs> ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดกระดิ่งทั้งหมดแล้วก็กดไลค์กันด้วยแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมไปดูได้เลย